วันนี้ได้ GLC สองพัน โลเข้ามาใหม่ หลายคนถามผมมากเลยว่ารถอย่างนี้มันอันตรายหรือเปล่า มันมีอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงขาย รถคันนี้นะครับผมเป็นการ turn รถคันที่อยู่ที่เต็นท์รถผมออกไปนะครับผมคือทางลูกค้านะครับซื้อคันนี้ป้ายแดงมาเลย ซื้อมาเลยแต่ว่าใช้มาสักพักหนึ่งแล้วอยากเปลี่ยนนะครับผมแล้วเขาก็มาถูกใจตัว bmw i8 ที่ผมกำลังโพสต์ขายอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งลูกค้าได้ดู YouTube เรามานั่นแหละ แล้วก็ได้เห็นว่าตัวรถเองนะครับหนึ่งเลยคือเป็นรถมือเดียว สอง คือเป็นรถศูนย์ที่ถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรนะครับต้องซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ bmw i8 คันนี้ก็สามารถเข้าศูนย์ได้ สาม นะครับ i8 คันนั้นคือเข้าเช็คประวัติทุกระยะนะครับผมไม่มีขาดเลยและดูแลรักษาซ่อมแซมซ่อมบำรุงนะครับทุกระยะไม่มีขาดเลยอะไรเสียก็เปลี่ยนให้หมด ลูกค้าก็เลยมั่นใจว่าเออถ้างั้นเรามาเอา i8 ที่เต็นท์รถคุณหญิงดีกว่า และเอาเจ้านี่ครับ GLC สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Coupe คันนี้มา turn นะครับผมแล้วต้องบอกเลยว่าลูกค้าใช้รถน้อยมากๆเนี่ยนะครับเนี่ยวิ่งมาแค่ สองพันเก้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเอง และไม่พอนะครับผมตอนที่ลูกค้าได้ มีการ turn คันนี้ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะรับ i8 ผมไปแล้ว เอาคันนี้มาไว้ที่ผมแล้ว เขาวันนั้นอะที่มา turn นะครับเขาพาน้องชายมาด้วย น้องชายไปเอ๊ะคันหนึ่งก็คือเจ้า Audi TT ผมนะนั่นก็คือ Audi TT Convertible วิ่งหลักพันโลเหมือนกันแล้วชอบชอบเลย ทางลูกค้าก็เลย turn อีกคันนึงไปเลยนะครับผมน้องชายก็เลย turn เอาเจ้า ซี แอล เอ White Art Edition นะครับมาให้ผมแล้วก็เอาเจ้า Audi TT ออกไป ก็เท่ากับว่าวันนั้นนะผมขายให้ครอบครัวลูกค้าคนนี้นะครับผมไปสองคันเลย อันนี้ต้องถ้าเกิดดูอยู่นะครับก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมที่มาอุดหนุนน้องเอารถสองคันไปเลยนะครับเวลารถเข้ามาเนี่ยไม่ว่าลูกค้าจะพูดอะไรยังไงนะครับเราก็ต้องมี Data ให้ลูกค้าท่านใหม่นะครับหรือผู้ที่จะมาซื้อรถคันนี้เนี่ยได้สบายใจหายห่วงว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องเช็คประวัติกันข้อดีของคันนี้คือลูกค้าได้จดทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการจดทะเบียนเนี่ยเอกสารมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าถ้าเกิดยังไม่จดทะเบียนเนี่ยเราต้องมาดูแล้วเอ้ยรถนำเข้ามาถูกต้องหรือเปล่ารถคันนี้จดทะเบียนได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับโดยที่ว่าคันนี้จดทะเบียนมาแล้วเราก็มีเล่มมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเล่มจดทะเบียนเนี่ยก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับผมว่ารถมือเดียวรถปีอะไรนะครับผมเลขเครื่องเลขถังตรงไหมทุกอย่างเสียค่าภาษีตรงไหมหน้าสิบแปดครบถ้วนไหมซึ่งเราก็เช็คอันนั้นอันดับแรกผ่านไปเรียบร้อยนะครับอันดับสองนะครับเราก็ต้องมาเช็คตัวรถแล้วว่าเฮ้ยรถมีปัญหาหรือเปล่าอย่างแรกนะครับที่ผมสามารถเช็คได้ทันทีเลยคือรถเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่า รถมีเก็บงานอะไรมาบ้าง ซึ่งผมก็จะมีเครื่องมือดูอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดสีเอง หรือว่าความที่เราอยู่ในวงการนี้มาเยอะนะครับ เราก็จะมีแผนกนะครับตรวจเช็ครถที่สามารถตรวจเช็ครถได้ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะครับ บวกกับเรามีเครื่องมืออีกด้วยนะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยคือแค่สายตาเราอ่ะมันดูมันไม่ร้อยอยู่แล้ว เรามีเครื่องมือมาช่วยตรงนี้อีกนะครับทำให้คนที่จะมาซื้อต่อหรือว่าลูกค้าที่จะมาซื้อต่อเนี่ยสบายใจแน่นอนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีเกิดอุบัติเหตุมาอ่ะข้อที่สามต่อมานะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยเขามีการซ่อมแซมมาหรือเปล่า หรือว่ารถคันนี้มีปัญหามาหรือเปล่า คือออกจากโชว์รูมมาแล้วเครื่องยนต์เสียเกียร์เสียอะไรเสียมาหรือเปล่าถึงขายนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเราต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเลยเราเช็คประวัติที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยมีเข้าไปศูนย์ ไปดำเนินการเคลมอะไรมาใช่ไหม ไม่ได้มีการเข้าไปดูว่าเอ้ยรถได้เปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่ารถเกียร์พังมาหรือเปล่า หรือว่าระบบไฟฟ้าขัดข้องหรือเปล่าถึงมาขาย ซึ่งตรงนี้เราโทรถามศูนย์ก็จะมีประวัติศูนย์ออกมาเลยนะครับผมซึ่งประวัติศูนย์ออกมาแล้วเนี่ยไม่พอนะครับ เรายังมีเครื่อง โอ บี ดี ที่เราสามารถเสียบดูได้เลยนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เกียร์อะไรทุกอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาหรือเปล่า ซึ่งเครื่อง โอ บี ดี เนี้ยนะครับต้องบอกกันเลยนะครับ มันดูได้คร่าวๆประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราดูตรงนี้แล้วอ่ะทุกอย่างมันเขียวหมด มันไม่มีฟ้องอะไร มันไม่มีฟ้องอะไรใช่ไหมครับผมเราก็โอเคละสบายใจไปอย่างหนึ่งแล้ว เราก็ลองไปทดสอบ Test Drive ดูว่าช่วงล่างทุกอย่างมันโอเคหรือเปล่านะครับ แล้วก็เราก็ Certify ทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมซึ่งลูกค้าก็ยังสามารถจ้าง เพราะตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามี Third Party เยอะๆเลยนะครับผมที่สามารถรับดูรถให้ท่านด้วย เพราะว่าอ่ะพูดตรงๆ เราอาจจะไม่ได้รู้จักกันครั้งแรกในการซื้อขายอยู่แล้วอ่ะความไว้วางใจช่วงแรกๆ เราก็อาจจะยังไม่มีทางลูกค้าเนี่ยสามารถจ้าง Third Party เนี่ยเข้ามาเช็ครถแทนได้เลยนะครับผมเพื่อความสบายใจนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถ offer ให้คุณหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นประวัติทุกอย่างอะไรอย่างนี้ คือเราไม่ได้มีการกีดกันหรือว่าไม่ให้ดูก่อนซื้อขายเลยนะครับผมตรงนี้แหละที่ผมบอกเลยว่าเต็นท์คุณหญิงเนี่ยทำให้ลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยมั่นใจและสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วนี่ผมกำลังเอารถคัน สองพันเก้าร้อย โลมาขับเล่นทำไมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าคันนี้ถ้าใครติดตามเต็นท์รถคุณหญิงนะครับ เอ๊ะทำไมไม่มีโพสต์ขายเลย เพราะว่าคันนี้นะครับผมได้มีการขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมรับ turn มานะครับ ผมมี Data ข้อมูลลูกค้าเก่าๆที่เขากำลังหารถอยู่นะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ที่มัดจำมานะครับ ที่จองมาเนี่ยที่จริงแล้วเขาหามาแค่นมา ซึ่งมาแค่นสีดำนะครับ ถ้าถ้าท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมได้มีการขายคันนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าก็เลยเอ๊ะถ้าเกิดมี เอส ยู วี อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาบอกพี่หน่อยนะ เพราะว่าพี่กำลังหาอยู่ อ่ะเราก็เลยลองเสนอคันนี้ไปเพราะคันนี้เอาจริงๆแล้วมันคุ้มค่ามากเลยนะครับเพราะเลขไมล์มันน้อยมากแล้วรถปีแบบปี สองพันยี่สิบสาม รถยังไม่ถึงปีเลยเราก็คุยเอ๊ะลูกค้าก็เอ้ยที่จริงลูกค้าก็ตอบโจทย์เลยตอนแรกเขาก็ดู จี แอล ซี Coupe มาอยู่แล้วแหละป้ายแดงแต่เขาเห็นราคาปุ๊บมันใกล้มาแค่นเขาก็เลยเฮ้ยมาเล่นมาแค่นดีกว่าแต่โดยที่ว่าคันนี้มันสามพันโลมันก็แทบจะเทียบกับป้ายแดงอยู่แล้วในราคามือสองเนี่ยเขาก็เฮ้ยโอเคเลยเอาเลยจองณคืนนั้นเลยจองเสร็จรุ่งเช้ามาเขาก็ให้ช่างมาดูรถให้นะครับผมแล้วก็มัดจำเพิ่มแล้วก็อ่ะตอนนี้คันนี้พูดตรงๆว่ารอเวลาปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าเขามีเลิกวันออกรถอะไรอย่างนี้เราก็จัดเตรียมรถให้ทำความสะอาดให้ก่อนปล่อยนั่นเองซึ่งต้องขอโทษด้วยคันนี้ผมอาจจะไม่ได้มารีวิวนะครับแต่อาจจะมามาขิงเล็กน้อยว่าเอ้ยเต็นท์คุณหญิงซื้อง่ายขายคล่องซื้อไวขายเร็วนะครับผมและมาตรฐานเป็นอะไรยังไงมากกว่านะครับเพื่อให้สบายใจนั่นเองคันนี้เนี่ยที่ผมกำลังขับไปก็คือขับไปที่ศูนย์บริการก็คือศูนย์ Mercedes-Benz Thailand เพื่อ Final Check นะครับผมหรือว่า Recheck ให้ท่านลูกค้าคนใหม่เนี่ยครับเขาได้สบายใจอีกต่อหนึ่งด้วยว่ารถไม่ได้มีปัญหาแน่นอนนะครับก็เลยขับออกมาแล้วก็มีเวลาว่างก็เลยเอ้ยมาคุยกันดีกว่าว่ารถที่ไมล์น้อยๆนะครับผมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดคือถ้าเกิดคุณมีคำถามเนี่ยครับผมที่ผม list คำถามไปนะมันคือคำถามที่หลายๆคนถามผมมาเยอะมากแล้วเรามีข้อมูลเรามี Data เรามี paper ให้ทุกอย่างครบหมดนะครับรถไม่น่ากลัวแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากจะซื้อขายที่เต็นท์รถคุณหญิงก็เชิญเชิญติดต่อมาได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยถ้าเรื่องซื้อเนี่ยเราซื้อเร็วซื้อง่ายอยู่แล้วนะครับปิดบัญชีทันทีไม่มีการเออระเหยเอ้ยเอารถไปก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้คือสบายใจหายห่วงแน่นอนว่าเราปิดบัญชีนะตอนนั้นเลยส่วนต่างคืนเงินสดนะตอนนั้นเลยนะครับพันธะของตัวรถของพี่พี่ก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วว่าเอ้ยรถมันยังอยู่ในชื่อเราไฟมันยังติดไฟแนนซ์อยู่เอายังไงเนี่ยอะไรยังไงพี่กังวลพี่หายห่วงได้เลยเพราะตรงนั้นเราปัดตกได้เลยนะครับในการซื้อรถแต่ในด้านถ้าเกิดท่านผู้ชมจะมาซื้อรถจากผมเนี่ยบอกเลยว่า standard ของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเอาจริงๆนะการซื้อรถมือสองครั้งหนึ่งอ่ะคือไม่ใช่แค่รถหรอกทุกอย่างที่เป็นมือสองอ่ะเรากังวลหมดแหละเพราะว่ามันเป็นรถที่เคยใช้งานจากคนที่เราไม่ได้รู้จักมาแล้วขอให้ทางเต็นท์คุณหญิงนะครับเป็นตัวกลางที่คัดรถดีๆคัดรถที่มีคุณภาพให้ท่านผู้ชมได้สบายใจในการซื้อมือสองดีกว่านะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาน้อง GLC Coupe กลับมาจากศูนย์แล้วนะครับ ทุกอย่างก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมปล่อยแล้วนะครับ ก็ที่จริงแล้วต้องขออภัยด้วยเนาะคันนี้คงไม่ได้มารีวิวอะไรแล้ว เพราะว่ารถได้ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่อยากจะมาขิง เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มาขิงนะครับ แต่ว่าอยากจะมาบอกนะครับเรื่องราวของรถคันนี้ หรือว่ารถคันอื่นๆที่เข้ามาที่เต็นท์รถคุณหญิงเราต้องทำอะไรก่อนนะครับผมและเรามี standard ยังไงให้ลูกค้าได้สบายใจที่ว่าถ้ามาซื้อจากเต็นท์รถคุณหญิงเนี่ยคุณจะได้ข้อมูลอะไรกลับไปบ้างนะครับผมก็ใครที่อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวรถมากขึ้นนะก็คุยกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปตอบแน่นอนและใครที่อยากจะซื้ออยากจะขายรถนะครับก็ให้นึกถึงเต็นท์รถคุณหญิงไว้เลยนะครับผมเพราะทุกอย่างเรา one stop service ให้คุณแน่นอนนะครับก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกัน แล้ววันนี้ผมขอตัวนะครับผมไปเตรียมรถรอส่งมอบให้ลูกค้าต่อแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบาย